ตัวละคร K เป็นตัวละครที่โกงที่สุดในเวลานี้จริงเหรอ ทักษะตัวละครของเขาเนี่ยสามารถทำให้เป็นอมตะอย่างที่เขาว่ากันได้จริงๆหรือไม่ แล้วระหว่างตัวละคร K กับ ALOK เนี่ยใครเก่งกว่ากัน แล้วถ้าหากเราเอาตัวละคร K มาใช้พร้อมกัน 2 ตัวจะเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร K กัน ซึ่งจริงๆแล้วตัวละครนี้เนี่ยก็เข้ามาอยู่ในเกมได้สักพักแล้วล่ะ คือจริงๆเข้ามานานแล้ว แต่พี่เพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวนะคะ เนื่องจากว่าหลังจากที่พี่ได้ลองเอาตัวละคร K ไปใช้ในสถานการณ์จริง ก็พบเห็นถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตัวละครนี้ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับผู้ชมทุกท่านกัน เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้จะแน่นมากๆ
Okay.
แต่จะทำให้คุณได้รู้ถึงความสามารถของตัวละคร K มากกว่าที่ไหนๆ เริ่มกันที่ความสามารถมาบอกกันก่อนเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ข้อที่ 1 สามารถเพิ่มหลอด EP จาก 200 หน่วยกลายเป็น 250 หน่วย คือมากกว่าคนอื่น 50 หน่วยแล้วอะข้อที่ 2 ทักษะแบบกดใช้ ถ้าเป็นรูป EP อยู่ หมายความว่ามันจะเพิ่ม EP 2 วิต่อ 2 หน่วย เริ่มตั้งแต่เปิดเข้าเกม คืออยู่บนเครื่องบิน skill ก็เริ่มทำงานแล้ว และ EP จะมาหยุดสูงสุดอยู่ที่ 150 EP ในเวล 6 คือไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ยืนนิ่งๆ EP ก็ขึ้นค่ะ 3. การกดใช้ skill แบบ HP หมายความว่าจะสามารถฟื้นฟูเลือดได้ โดยการเปลี่ยน EP เป็น HP 1 วินาทีต่อ 5 หน่วย เหมือนกับ A124 แต่จะไม่จำกัดเวลาจนกว่าหลอด EP จะหมด ถ้ามี EP ใหม่เข้ามา ก็สามารถฮิวเลือดได้ต่อเลย สามารถเพิ่มให้กับเพื่อนที่อยู่ในวงได้เหมือนกับ ALOK เมื่อ EP หมดแล้ว เราก็สามารถสลับ skill เป็นรูป EP เพื่อเพิ่ม EP 2 วิต่อ 2 หน่วยอีกครั้ง ซึ่งทุกๆการสลับใช้
Okay.
skill เนี่ย จะมี cooldown อยู่ที่ 20 วินาที ถ้าไม่กด skill ก็จะมีผลจนกว่าจะจบเกม คือมันสามารถใช้ได้ทั้งเกม ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง แต่ skill ตัวละครนี้ก็จะมีข้อจำกัดในการเพิ่มเลือดให้เพื่อน ตรงนี้จะเห็นได้ว่า skill K จะไม่มีผลกับเพื่อนที่ไม่มี EP ในตัว แต่หลังจากที่ให้เพื่อนเรากินเห็ดหรือใช้หน้ากากฮิวแล้ว skill K จึงสามารถฮิวเลือดให้เพื่อนได้ ดังนั้นข้อเสียแรกมันคือการใช้ EP เยอะมากๆในการฟื้นฟูเลือดทั้งเกม วิธีแก้คือให้กินเห็ดเยอะๆ โดยจะเอาน้องหมาชิบะไปช่วยหาเห็ดก็ได้ หรือจะเอาน้องนาคน้อยไปเพื่อช่วยเพิ่มหลอด EP หลังจากการใช้ยานั่นเอง ปัจจุบันโชคดีขึ้นหน่อยที่เรามีหน้ากากฮิว drop ตามทั่ว map แล้วทำให้การเพิ่ม EP เนี่ยง่ายขึ้นมาก หากขี้เกียจหา item นู่นนี่ ก็แค่ให้เอาทักษะมิเกลไป แต่มันก็ต้องแลกกับการที่เสียช่องทักษะไป1ช่อง เพื่อจะได้ใช้ตัวละคร K ได้เต็มประสิทธิภาพ ความแตกต่างระหว่างตัวละคร K และ ALOK ความสามารถของ2ตัวละครนี้มีความคล้ายกัน ตรงที่สามารถฮิวเลือดได้เช่นกัน และสามารถฮิวให้กับเพื่อนได้เหมือนกัน แต่มันก็มีความแตกต่างกันอยู่ดี ก็แง่แหละ ถ้าเหมือนกันทั้งหมดเดี๋ยว GM จะขายไม่ได้ มาเริ่มกันที่การฟื้นฟูเลือด ALOK การกดใช้ skill ในแต่ละครั้งจะสามารถเพิ่มเลือดได้ทันทีถึง 50 หน่วย โดยไม่ต้องมี EP แต่จะสามารถกดใช้ skill ได้อีกครั้งต้องรอ cooldown ประมาณ 1 นาที K เมื่ออยู่ในโหมดฟื้นฟูเลือด จะใช้ได้ทั้งเกม ขอเพียงแค่มี EP ในตัวก็พอ ข้อนี้ K จึงได้เปรียบ ALOK ตรงที่ไม่ต้องกดใช้ skill การฮิวเลือดก็จะทำงานตลอดเวลา ALOK ต้องกดใช้ skill ก่อนขึ้นรถ ถึงจะฮิวเลือดระหว่างขับได้ ในขณะที่ K สามารถขึ้นรถได้เลย ก่อนใช้สลิง ALOK ก็ต้องกดใช้ skill ก่อน K กดใช้สลิงได้เลย ลองคิดสภาพตอนที่มีคนดักยิงระหว่างที่เราใช้สลิงอยู่เนี่ย skill ตัวละคร K ก็จะช่วยเพิ่มฟื้นฟูเลือดระหว่างทางได้ แต่ ALOK เนี่ยจะไม่สามารถกดใช้ skill ได้ระหว่างโหนสลิงอยู่ ก่อนใช้ airboard ก็ต้องกดก่อน ก่อนใช้เครื่องร่อนก็ต้องกดก่อน ในขณะที่ K ไม่ต้องกดใช้อะไรก็สามารถใช้ item นั้นๆได้ หาก K โดนยิงกลางทาง เลือดก็ยังฟื้นฟูได้ ลดการตายกลางอากาศมากกว่า ALOK เพราะฉะนั้นการฟื้นฟูเลือด K ไม่ยอม ALOK รัศมีของทักษะ ALOK รัศมีความกว้างจะอยู่ที่ 5 เมตร สีสันสดใสมองเห็นชัดเมื่อกดใช้ K รัศมีอยู่ที่ 6 เมตร แสดงว่ารัศมีเนี่ยจะกว้างกว่าของ ALOK แต่สีจะจางกว่า แต่ก็อย่างว่าแหละ skill มันมีผลทั้งเกม ถ้ามันมีสีเข้มมากกว่านี้เนี่ยจะทำให้เรารำคาญตาระหว่างการใช้งานก็เป็นได้ ดังนั้นรัศมีของทักษะ K ไม่ยอม ALOK ค่ะ พูดมาถึงขนาดนี้แต่ก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ K ยอมให้กับ ALOK นั่นก็คือความเร็ว เมื่อกดใช้ skill ALOK จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เราจึงเอาทักษะของ2ตัวละครนี้มาวิ่งแข่งกัน ตอนนี้พี่แม็กก็เล่น TikTok แล้วนะ ชื่อว่า Mac_oily ส่วนพี่ออยคือ oy_ พิรดา ไปติดตามดูกันได้นะคะ
หนึ่งสองไปจ้า กด unlock ไป
คือรู้ทั้งรู้ว่า ALOK เนี่ยวิ่งไวกว่า
โอ้
แต่ก็อยากรู้ว่าต่างกันเยอะแค่ไหน หลังจากที่ทุกคนออกจากจุดสตาร์ท จะเห็นได้ว่า ALOK เนี่ยแซงหน้าไปเห็นเห็น และรวมถึง ALOK ที่ออกตัวช้ากว่า K ก็วิ่งแซง K ได้ ดังนั้นเรื่องความเร็ว K ยอม ALOK ค่ะ ว่ากันด้วยเรื่อง skill ซ้อนทับกัน หาก ALOK ซ้อนกับ ALOK เป็นที่รู้กันดีว่า skill ของ ALOK เนี่ยจะไม่ซ้อนทับกันเอง เลือดก็ยังเพิ่มอยู่ที่ 5 หน่วยต่อ 1 วินาทีอยู่ดี แล้วถ้า K ซ้อน K ล่ะ เรามาทดสอบกันเลยดีกว่า ถ้ามีตัวละคร K 2 ตัว เลือดจะเพิ่มขึ้น 2 เท่าหรือไม่
พี่โดนแล้วนะ
พบว่าเลือดก็ยังเพิ่มเท่าเดิมที่ 5 หน่วยต่อ 1 วินาทีเหมือนเดิม ดังนั้น K ก็ไม่สามารถซ้อน K ได้เช่นกัน แล้วถ้าหากเอา K มาซ้อนกับ ALOK ล่ะ ทดลองเมื่อเราเปิดใช้ skill K และ ALOK พร้อมกัน
Unlock unlock ค่ะ
จะพบว่าเลือดฟื้นฟูได้ไวมากๆเหมือนได้ใช้ทักษะคูณ
โอ้
2 กันเลยทีเดียว ถ้าเจอตี้ไหนที่มี2ตัวละครนี้อยู่ด้วยกัน ต้องเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและยาวนานมากๆแน่ๆ เพราะความสามารถที่โกงเลือดได้ขนาดนี้ ไม่อยากจะคิด มาพูดถึงสถานการณ์ที่เหมาะกับการใช้ skill ตัวละคร K กันดีกว่า 1. ตัวละครนี้เป็นได้ทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นสายบวก สายจุก สายแคมป์ สาย support ที่ต้องเล่นกันเป็นทีม และจะดีมากหากในทีมมีคนใช้งานของ ALOK ด้วย 2. skill ใช้งานได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นขึ้นรถใช้สลิงขี่ airboard ใช้เครื่องร่อนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์แลนด์พอ 3. การ snap ยิง ตัวละครนี้ทำให้ไม่เสียจังหวะในการปั๊มยาเลย เอาซะศัตรูถึงกับงงว่าทำไมเลือดของเรายังไม่ลดสักที 4. การเล่นนอกวง เพียงมี EP เยอะ ก็ทำให้เราอยู่นอกวงได้สบายๆ แต่ถ้าหากวงท้ายๆ ก็เจ็บแล้วนะ เคก็ไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าจะให้พูดแต่ข้อดีก็คงไม่ได้ จริงๆแล้ว เคก็ยังมีอีกหนึ่งข้อเสียเล็กๆ คือ ทักษะนี้ไม่เหมาะกับ 4v4 สักเท่าไหร่ เนื่องจากต้องกินเห็ดใหม่ในทุกๆครั้ง EP ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะโดน reset ใหม่ทุกๆตา ต่อให้ตาที่แล้วเราจะใช้มิเกลสังหารคนไปเยอะเท่าไหร่ ตาต่อมาก็ต้องเพิ่ม EP ใหม่หมดอยู่ดี เพราะฉะนั้นตัวละครนี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่เหมือนกัน เพื่อเป็นการปรับสมดุลของเกมอะเนาะ ถึงแม้มันจะเสียไปนานแล้วก็ตาม ครั้งนี้พี่มาทดสอบ skill ตัวละคร K ในโหมด 4v4 Strike Out ที่จะเปิดให้เล่นถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ น้องๆก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ แต่พี่แนะนำว่าพาเพื่อนสนิทหรือตี้ประจำมาเล่นจะดีกว่า เนื่องจากว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างดุเดือดและยาวนานมากๆ เป็นการต่อสู้กันระหว่าง 6 ทีมด้วยกัน และแต่ละทีมจะมีดาบทั้งหมด 3 ดาบ ถ้าหากเราแพ้ติดต่อกันจน 3 ดาบนี้หมดแล้ว เราจะเป็นผู้แพ้ในทันที และทีมไหนที่อยู่รอดเป็นทีมสุดท้าย ก็คือผู้ชนะในตานี้ไป เราจะสู้กับฝ่ายตรงข้าม 4 ต่อ 4 เสมอ ยกเว้นครั้งไหนที่ทีมที่เหลือรอดอยู่นั้นเป็นเลขคี่ เราจะโดนแบ่งกลุ่มเป็น 2 2 แทน แต่ข้อเสียของโหมดนี้ก็คือ เวลาทีมไหนชนะก่อนก็ต้องไปรอให้ทีมอื่นแข่งกันเสร็จก่อนนะคะ กลายเป็นว่า ปาร์ตี้ชัดๆ
อุ้ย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 เจ็บ
อุ๊ย
โอ้โหวงกินมาพอดี
และตอนนี้ก็เหลือแค่พี่แม็กเพียงคนเดียวแล้วนะคะ จะสามารถเก็บทั้ง 3 คนได้หรือไม่ อย่าลืมนะคะ TikTok ของพี่แม็กคือ max_oily นะคะ ก็สามารถไปติดตามพี่แม็กได้ดูความโหดของพี่เขานะคะ เก็บไปแล้วเหลืออีก 2 ตัวตั้ง ice wall ปิด มีรูทำยังไงดี ยิงผ่านรูซะเลยสุดยอด ice wall แตกแล้วจังหวะนี้ ซ้ำศพเอาคิวไว้ก่อนและ ปั๊มยาไม่ทันนะคะ
พอดีเลย
ถ้าโดนลุมแบบนี้ skill K ก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะ ต่อมา ทีมเหลือแค่ 3 ทีมแล้วค่ะ ก็เลยต้องแบ่งแยกเป็น 2-2 นะคะ เพื่อให้ได้แข่งคู่กัน 6 ทีม งงไหมเนี่ย ง่ายๆคือสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะค่ะ โอเค หัวบิน ตอนนี้ละค่ะ เหลือ รอบสุดท้ายแล้วนะ ที่จะแข่งระหว่างทีม A แล้วก็ทีม B
ตัวนั้นน่ะ
พี่แม็กปาระเบิดแล้วศัตรูติดกับระเบิดค่ะทุกคน
ตายสวย
ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะ
อ๋อยืนรวม รอ
บอกให้เห็นถึงความสามารถของตัวละครเคอย่างเต็มที่ก็ลองไปเล่นดูได้นะคะ และแล้วก็มาถึงการประกาศรางวัลผู้โชคดีทั้ง 3 คนที่จะได้รับเพชรในวันนี้ไปคนละ 500 เพชรกันเลย และพี่ขอโหลดคอมเมนต์ก่อนนะ คนแรกของวันนี้คือน้องโอเว่นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่จะขอเอาชื่อน้องไป search ใน Facebook ดูก่อนนะว่าได้แชร์คลิปพี่เป็นแบบสาธารณะหรือเปล่า นี่แล้วน้องก็แชร์เรียบร้อยยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้โชคดีคนแรกโหจะว่าไปแล้วนี่โชคดีสุดๆเลยเนาะ คนที่2คือน้องแอลค่ะ ครั้งนี้ที่ว่าโชคดีเป็นเพราะว่าถ้าหากเราเติมเงินในช่วงเวลานี้นะคะ ถึงวันที่ 28 ตุลาเนี่ย GM จะแจกปีกดำให้นั่นเอง ถือว่าน้องครั้งนี้โชคดีสุดๆเลยนะคะ ได้ทั้งเพชรได้ทั้งปีกเลยนั่นเองค่ะ และคนสุดท้ายก็คือน้องคอปนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ น้องคือผู้โชคดีคนสุดท้ายของวันนี้ และน้องก็แชร์คลิปพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวพี่ขอเมมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแจกเพชรให้ค่ะ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะสำหรับมาร่วมเล่นกิจกรรมครั้งนี้ คนอื่นไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะ ยังเหลืออีกตั้ง 4 รางวัล เล่นได้หมดทุกคนทั้งผู้ติดตามใหม่แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วย เม้นคนละ 1 คอมเมนต์พอนะคะ กิจกรรมถึงปลายเดือนตุลาคม ปี 63 กติกาฟังให้ดีทำให้ครบง่ายๆ 3 ข้อค่ะ 1. กดติดตามช่องพี่มิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมด จำได้เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมดด้วยนะช่วงนี้คลิปไม่ค่อยแจ้งใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 ให้กดไลค์คลิป K อันนี้ ข้อที่ 3 กดแชร์คลิป K อันนี้ใน Facebook ตั้งเป็นแบบสาธารณะ สาธารณะคือต้องขึ้นเป็นรูปลูกโลกนะคะ เมื่อทำครบทั้ง 3 ข้อแล้ว อย่าลืมมาบอกชื่อ Facebook ตัวเอง เลข UID และชื่อเล่นของตัวเอง ที่จะประกาศผลในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่